ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่แม่ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม ก็พบกับเรานะครับผมทางช่องพลายแสงจันทร์ Channel นะครับแม่แม่จ๋า วันนี้นะครับพ่อควานก็ เนาะทั้งขายทั้งผลไม้แล้วก็ดูเด็กดื้อเล่นโคลนกันคุณแม่จ๋านี่ก็เป็นเวลา3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มกว่าๆนะครับคุณแม่จ๋าเนาะ ก็มาดูน้องเล่นโคลนครับคุณแม่จ๋าฝนมาเวลาไหนคือต้องได้เล่นเวลานั้นนะครับผมเนาะก็ดูนะครับแม่แม่จ๋านี่พ่อควานอัปเดตให้แม่แม่ได้ดูกันนะครับผมเนาะ <laughs> สนุกใหญ่เลยครับผมดูสิครับคุณแม่จ๋าทั้งป้าทั้งหลานครับนี่3 ทุ่มกว่าแล้วครับคุณแม่จ๋าฝนตกหนักมากนะครับผมฝนตกหนักมากๆเลยฝนสาดเข้ามาครับไม่รู้ว่าจะโยนหญ้าทางไหนดีครับคุณแม่จ๋าเละหมดเลยครับวันนี้ เละเลยครับดูครับผมดูเด็กดื้อของเราเล่นนะครับแม่แม่จ๋า ดูกันเด้อครับผมเนาะความสุขเล็กๆน้อยๆครับผมป้าหลานนะครับผมเนาะความสุขเล็กๆน้อยๆของป้ากับหลานนะครับผม3 ทุ่มกว่านะครับคุณแม่จ๋าช่วงนี้3 ทุ่มกี่นาทีแล้วแม่3 ทุ่ม 7 นาทีครับคุณแม่จ๋าเนาะกับเวลาของเราวันนี้นะครับผม เอาให้แม่ดูนะครับผมเนาะ ก็ดีไปอย่างหนึ่งคุณแม่จ๋าเพราะว่าช่วงนี้ยุงเยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า น้ำท่วมที่นาหมดแล้วนะครับก็ใกล้จะถึงบ้านพ่อควานแล้วนะครับผมเนาะทีนี้ยุงก็เยอะชุมมากๆครับผมยุงชุมมากๆเลยนะครับผม ก็ฝนตกอย่างนี้ก็ทำให้น้องๆช้างของเราก็เล่นโคลนเนาะเพื่อปกป้องตัวเองนะครับผมเนาะกันยุงไปในตัวคุณแม่จ๋านี่ครับผมพ่อควานก็สุมไฟนะครับผมสุมไฟไล่ยุงแต่ลมก็เปลี่ยนทิศทางคุณแม่จ๋าเพราะว่าช่วงนี้พ่อควานต้องสุมไฟให้น้องนะครับผมแต่ลมก็เปลี่ยนทิศทางนะครับผมเนาะ ก็ดูน้องเล่นไปนะคุณแม่จ๋า มีความสุขมากๆเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมป้าหลานคู่นี้นะครับผม อาจจะมืดไปหน่อยเด้อแม่จ๋ามืดไปหน่อยนะครับผมต้องขอโทษขออภัยนะครับผม เขามีความสุขกันครับคุณแม่ลำไยดีหน่อยครับวันนี้อยู่ฝั่งนี้นะครับผมเนาะก็ฝนสาดไม่ถึงนะครับผมเนาะไม่ต้องมาเลยไม่ต้องมาเลย เล่นอยู่นั่นเลยโอ้สกปรกมากๆเลยลูกเนี่ย ดูสิครับผมเขาอยู่กันสองคนเนาะ มีความสุขกันมากๆเลยครับคุณแม่จ๋า เนาะ <laughs> 3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับคุณแม่จ๋าดูสภาพนะครับผมเนาะป้าหลานเล่นกันนะครับผม <laughs> โอ้ยนอนนอนนอนโอ้โหฟ้านะครับผม นี่ก็เสียงครับเสียงกับฟ้านะครับผมเนาะถ่ายให้แม่ๆได้ดูกันนะครับผม เนาะ โอ้ คือชอบมากๆคุณแม่จ๋าน้ำนี่ชอบมากๆเลยครับเป็นชีวิตจิตใจของน้องแสงเลยนะครับผม ชอบมากๆเลยไม่ว่าจะตกเวลาไหนครับผม ขอให้ได้เล่นก็โอเคแล้วครับคุณแม่จ๋า โอ้ดูสิครับผม วันนี้ไม่รู้จะโยนยาไว้ตรงไหนแล้วครับวันนี้นะครับผม อ๋อ ดูไม่ได้เลยแม่ขวัญบอกว่าดูไม่ได้เลยครับผมดูครับผม ทั้งป้าทั้งหลานนะครับดูไม่ได้เลยครับแม่จ๋าดูครับผม สุขมากๆเลยครับมีความสุขมากๆเลยคุณแม่จ๋า
เอาปูดินให้น้องแขก
ยิงเอาดินใส่ใหม่ๆด้วยนะครับผมเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยครับผม มีความสุขใหญ่เลยครับแม่จ๋า ก็ฟังให้ดูใกล้ๆนะครับผม นะ ดูเด็กๆใกล้ๆนะครับผมเนาะ นี่แหละครับผมชีวิตน้องแสงนะครับคุณแม่จ๋า ก็สุขแค่นี้แหละครับผมเนาะไม่มีสุขไหนเล่าแต่เท่าสุขเล่นน้ำฝนนี่แหละครับผม อาบโคลนกันนะครับผมเนาะดูคุณป้านะครับผมหมอมแมมใหญ่เลยครับผม โอ้ยเนาะป้าหลานคู่นี้ครับผมช่างเข้ากันได้ดีครับผมเนาะ ช่างเข้ากันเหลือเกินครับผม ใครเห็นก็ไม่คิดว่าเป็นป้านะครับน่าจะเป็นแม่ลูกกันนะครับผมเนาะคู่นี้นะครับผม
สวัสดีนะคะสวัสดี
น่านโบ๊ะแล้วครับโดนโบ๊ะแล้วครับผม
ท่านนะคะ
เนี่ย กวนเขาครับผม
สังคมออนไลน์กับน้องแสงจันทร์เวลา
<laughs> กวนเขาครับผมเนาะกวนเขาครับผม
19 นาทีสุดท้ายแล้วค่ะคุณแม่จ๋ากับถ้วยเก้าหนูนะคะกับถ้วยอีก 5 วันนะคะ
นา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 
ค่ะ
มีความสุขไหมลูก
ครอบครัวของน้องแสงนะคะคุณแม่จ๋าหลังจากฝนตกเสร็จเนาะ มาดูกันนะคะ
มีความสุขไหมครับ
ค่ะ
โอ
พ่อ้ค้าแม่ค้าของเรานะคะตอนนี้
ยเนาะ
ขึ้นโตคนนะคะ
ก็จะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับคุณแม่จ๋าเนาะ ดูเด็กดื้อของเราเล่นกันนะครับผมกับคุณป้านะครับผม สนุกไหมลูกหืม